ครับสวัสดีครับ FC ร้านต้นกระแพงดีไซน์สุผู้ทุกคนครับสวัสดีมื้อนี้เป็นมื้อวันเสาร์ครับผม เป็นวันที่3กันยายนพ.ศ. 2565ครับผมเป็นวันเสาร์ ครับวันนี้มารีวิวป้ายนะครับ ก่อนส่งงานลูกค้าครับผม เสร็จไปแล้ว 90% ครับเหลือใส่ตะขอแล้วก็ลงเคลือบเงาอีกรอบนึงนะครับ ตัวนี้เพิ่งลงสีเสร็จนะครับผมเป็นงานไม้ลูกค้าครับผม เป็นไม้ประดู่3ชิ้นครับผม ป้ายแรกนะครับเป็นป้าย มรดกแม่สวนโคดยุ่นครับผม อันนี้เป็น งานแกะแบบตัวร่องนะครับผม ตัวนี้เป็นงานแกะแบบตัวร่องนะครับตัวนี้เราก็คิด ในราคา งานตัวร่องนะครับผม อันนี้เป็นการลงอักษรสีขาวนะครับพื้นสีโชว์ลายไม้นะครับ ลงสีสลับกันกับพื้นนะครับเพื่อให้มันตัดลายนะครับจะได้สวยนะครับผม ตัวนี้เป็นไม้ธรรมชาตินะครับผมปีกไม้นะครับชิ้นที่สองครับผม เป็นมรดกแม่สวนพี่หญิงครับผม เป็นไม้ประดู่เหมือนกันนะครับผม ตอนนี้ท่านใดสนใจนะครับสำหรับงานป้ายท่านมีเศษไม้ไม้ปีกไม้ประดู่ ไม้บ้านๆนะครับตามบ้านยินดีนะครับเอามาคุยราคากันได้นะครับสำหรับท่านใดสนใจนะครับตอนนี้แกะไปแล้วนะครับจะอยู่ กับท่านไปอีกนานนะครับสำหรับงานแกะสลักป้ายไม้นะครับผม เรามาชมอีกป้ายหนึ่งครับผม อีกป้ายหนึ่งเป็นป้าย 152/9 สวนพนมนะครับ อันนี้เป็นงานป้ายอีกชิ้นหนึ่งนะครับสำหรับป้ายตัวร่องนะครับผม ป้ายชิ้นนี้ยาวอยู่ที่1.20 เมตรครับผม ส่วนกว้างสุดอยู่ที่30แคบสุดอยู่ที่15 เซนครับผม กัดงานแบบตัวร่องนะครับผม สวนพนมครับผม ตอนนี้ผมก็ผึ่งแดดให้สีเซตตัวนะครับก็ใช้เวลาหน่อยนะครับเพราะว่าให้สีมันแห้งสนิทนะครับก่อนเราจะเคลือบ อีกรอบหนึ่งนะครับผม แล้วก็เจาะรู แขวนนะครับให้ลูกค้านะครับผม ท่านใดสนใจก็ทักมาได้นะครับ ที่เบอร์ 0898066810 อีกเบอร์นะครับ 0849595116 ครับ หรือทักมาที่ Facebook ต้นธีรพงศ์นะครับ ก็ทักมาได้นะครับ เรา ยินดีนะครับ ให้คำปรึกษานะครับสำหรับท่านใดสนใจนะครับผม งานป้ายนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับก็ขอนะครับนำเสนองานป้าย 3 ชิ้นนะครับ ไว้ให้ลูกค้าหรือผู้สนใจนะครับ ไว้เพียงเท่านี้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอสวัสดีครับผมสวัสดีครับ